ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่ต้องการหา ID เกม PB ID เกม RoV โค้ด Free Fire และบัตร Garena Shell นะครับแนะนำเว็บนี้เลยครับ เว็บ Khanthep นะครับผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะครับผมไปชมคลิปกัน
มาครับ ก็ Zephys ป่าของเราได้หวนกลับคืนมาอีกแล้วนะครับผม ก็ต้องเรียกได้เลยว่า Zephys ป่านี่สมัยก่อนๆนี่เป็น assassin ที่แม่งโคตรน่ากลัวนะครับ แล้วคือตัวนี้เป็นตัว main ของผมด้วยใน ROV นะครับ ก็คือเล่นเรียกว่าเล่นเล่นมากสุดในเกมเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็มา solo rank นะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานมากนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้ สวัสดีใคร <laughs> อันนี้ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ ก็ไม่รู้จะอัพ skill ไหนก็ขออัพเป็น skill 1แล้วกันนะ เท่าที่คุณก็น่าจะฟาร์มเร็วดี ส่วน skill 2นี่ก็จะเป็นดูดเลือดก็ buff มาใหม่ก็ไม่ได้ใหม่เท่าไหร่แล้วก็นานอยู่นะครับ buff มาก็ดูดเลือดทั้งมอนป่ามอน creep เลนแล้วก็ ฮีโร่นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะจัดเลยนะครับตั้งแต่ buff มา คืออย่าว่าผมยิงนะ คือตะกี้ผมไม่รู้ไงว่าบอลดัมสวัสดีใครนะครับ คือถ้าสวัสดีผมเนี่ยผมก็พอสวัสดีคืนนะครับ เดี๋ยวเราสวัสดีไปเดี๋ยวเขาถามเราเป็นใคร <laughs> เดี๋ยวเขินโอเคครับ Zephys ฟาร์มไปนะ ทีมเราไม่มีแทงนะครับ มีเวเลสเป็น support หรือว่าโรมมิ่งเอง โดน first blood โดนไป2 kill โดนไป3 kill แล้วครับ ผมว่าแม่งต้องเข้าป่าผมแน่เลย มาละ โอเคได้อยู่ ยังไม่เวล4อันนี้ก็เป็นสายโหดเลยแล้วกันนะครับผม เป็นสายที่ยุค 90 เรียกได้ว่ายุค 90 ไหมก็ไม่เดี๋ยวมันเป็นยุคใหม่นะ เพราะว่าเป็น Broken Spear กับFlaming Arm นะครับ ได้ปะเนี่ย มี flicker นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าทำให้เขาเจ็บจี๊ดอยู่ คีร่าเขาอยู่กลางนะครับ ซึ่งไม่น่าจะมาทันมังกรเล็กของเรา Zephys เนี่ยสามารถชนะคีร่าได้นะคุณผู้ชม Zephys นี่ต้องเรียกได้ว่าเป็น assassin ที่รู้สึกว่าเก่งมากนะครับในช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าโดนจับลง Pro League เนี่ยบ่อยเหมือนกันนะ โอเคผมโซนมังกรเลยนะ ผมยังไม่เดินขึ้นบนนะครับ ผมขอมังกรตัวนี้ก่อนค่อยทำบนนะ เพราะว่าบนนี้ไม่ได้บวกนะ คือเขาอยู่ในป้อม คือถ้าเราไปเราก็เสียเวลาเปล่าๆ โอเคอันนี้ เวเลสดักอะไวโอเลตเลยนะครับเอา เวเลสรีบโผล่เกิน ก็รอสักพักหนึ่งนะเผื่อไวโอเลตกิ้งรอนี่ไงรอเขากิ้งละ โอเคโอ้ยบาดัม บาดัมอย่างงาม เอาไวโอเลตไวโอเลต เอ้ยเจ้าคนหิว2010 2020แล้วโอเคผมออกเลยนะครับ ulti อีก2วิทันคีล่าปะเนี่ยโอ้โห เราก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับถ้าเราทำอะไรยังไม่ได้ตอนนี้ทีมเราก็ยังตามด้วยสกอร์อยู่นะ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับคือถ้าเกมเราตามเนี่ยข้อหนึ่งเลยสำหรับป่าของเราเนี่ย หยุดบวกนะครับแล้วฟาร์มอย่างเดียวอันนี้คือข้อสำคัญมากนะครับผมคือถ้าเราเกมเราตามอย่างเนี้ยแล้วเราเล่นป่าคือข้อหนึ่งเลยคือหยุดบวกนะครับห้ามบวกแล้วเราฟาร์มอย่างเดียวเลยฟาร์มให้เราเกิดให้ของมานะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเราแบบเกมตามแล้วเราไปบวกอย่างเดียวเนี่ยไปเดินเกมมั่วๆซั่วๆเนี่ยก็คือแพ้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับผม โอเคนะ เลน off ก็โดนกด เลนบนก็เรียบร้อย <laughs> แม่นี่ผมต้องเดินไปตรงไหนก่อนดีเนี่ย ดูครับพอลงมาเคลียร์ล่างบนก็โดน พอขึ้นไปบนล่างก็โดน อันนี้ต้องเรียกได้ว่าเล่นยากจัดเลยแต่ไม่เป็นไรครับ เล่นไปก่อนนะครับ Zephys เนี่ยต้องเรียกได้ว่า Zephys นี่เป็นฮีโร่สายแบกอยู่แล้วอะยิ่งแบบ มาเข้ามือกับผมที่เล่น Zephys ได้เก่งระดับแบบจักรวาลนะครับก็โอ้หมูจัดเลย <laughs> นี่ไม่ได้โม้นะนี่ไม่ได้โม้นะเนี่ยแม่ใครว่าผมโม้ก็บ้าแหละ ผมไม่พูดเยอะดีกว่ารอดูแบบฝีเท้าฝีมือผมดีกว่านะครับผมว่าท่อ โอเคครับแล้วก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน พี่กำลังไปบวกเวเลสด้วยนี่ไม่ได้นี่เลิกเล่นเกม <laughs> เวเลสมาโอ้คีล่ามาด้วยแล้วมันกด ulti แล้วผมรอจังหวะยังไม่เข้านะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นดูดเลือดแบบแรงขึ้นกว่าเดิม เฮ้ย ไม่ได้ ผมกดออกเลยได้ปะ หยอกหยอกบ้าบอคอแตกตัวใครเขาจะเลิกเล่นแหม ตะกี้นี่ก็โลเคลียร์เขาแตกนะครับคือถ้าไม่มีเคลียร์ก็น่าจะตายนะ โอ้คือเพื่อนเราแจกมาเวเลสนี่แจกไป3แล้วนะ นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเวเลสแจกไป3แล้วนะ เคลียร์ผมได้ขวานเต็มที่เต็มขมับแล้วเนี่ยอะไรวะ ไปหาไวโอเลส เฮ้ยนั่นแน่นึกว่าจะแบบดันไป <laughs> ผมรีบฟาร์มเก็บ stack ก่อนนะครับอย่างต่ำก็ให้มันได้ stack ฟาร์มสัก20นะ เราจะได้เลือดเยอะมากนะครับ ผมรอจังหวะตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าถ้าไปเนี่ยเขาจะเห็นเราอยู่ใน minimap นะครับ โอเคเขาเห็นเราแล้วแล้วเราก็เห็นเขาละ
They call it heresy. I call it knowledge.
โอเคครับเรามาโซนเพื่อไม่ให้เขาได้มังกรนะครับ แล้วก็กลับไปฟาร์มต่อก็ได้ คือตอนนี้ทั้งเลน off ทั้งเลน Abyssal Dragon เนี่ยก็แพ้ทุกเลนเลยอันนั้นได้ป่ะบนอ่ะโอเค เราจะได้ไม่ต้องขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็อัพเป็น skill 1นะครับเป็นหลัก บางคนก็อาจจะอัพเป็น skill 2เป็นหลักก็ได้ก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ เฮ้ย ลูบู
Cast down the false rulers.
เก็บตังค์จาก wave กลางนะครับเก็บตังค์ได้นะสำหรับป่าเรา ขึ้นบนไปละอย่างนี้คือบน3ใช่ไหม บนมี3นะครับ เขียนได้ไวโอเลตนะเนี่ยไวโอเลตอย่างลึกโอ้โหไม่ได้นี่ไม่รู้แล้วอ่ะ โอ้ยได้เลยบาวดัมเดี๋ยวเรารู้จักกัน ไม่กด ulti นะครับ กี้กดไปก็ไม่ได้ทำอะไรละ ได้เลยครับบาวดัมใช่ไหม ศูนย์แล้วนะศูนย์แล้วนะ พี่ศูนย์แล้วนะ ศูนย์ไม่ว่าโมโหอ่ะเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจต้องแปลให้หน่อย ศูนย์แล้วนะเบาดำ อ่ะ
I bring truth.
มันเป็นจังไหน นั่นแหละ ได้ดิแบบ ห่วง carry มากใช่ไหม มาโถไม่รู้จัก Zephys ระดับจักรวาลแล้ว <laughs> เนี่ยผมไม่ได้โม้นะเนี่ยคุณผู้ชมแน่ที่พูดเรื่องจริง เดี๋ยวบาวดัมจะเจออีกคิวหนึ่งอ่ะหลายคิวด้วยไม่ใช่อีกคิวเดียวอ่ะ รู้สึกว่าบ่อยละรู้สึกว่าบ่อยละมันเกินไปละ แม่ เห็นเป็นเบาด้ามหน่อยๆนี่ยกเอายกเอาป้าโท ศูนย์แล้วนะนี่
If you think me a traitor, so be it.
โอเคครับแล้วก็ฟาร์มไปก่อน คือแบบตานี้ไม่แพ้อ่ะเพื่อนๆนะยังไงก็ไม่แพ้แบบมี Zephys ระดับจักรวาลอยู่อะครับ พี่กำลังไป รอก่อน รอก่อน แหม ได้ทีวาร์ปเข้า กำแพงใหญ่ จึ๊บ โจ๊กเกอร์มันหัวร้อนจังอะ นี่มันคนสไตล์ไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีกด ulti อันนั้นแน่ เสีย ulti ไปแล้วนะครับผม นี่ผมควรเดินเกมยังไงคือเกมแม่งตามทุกเลนเลยนะเนี่ย ทุกผู้ชมเกมแม่งตามจริงอะแบบแม่งตามเยอะมาก โอเคครับไหนๆสถานการณ์มันก็ตามแบบนี้แล้วผมจะโชว์เทคนิคขั้นเทพ <laughs> เย่เล่นไปก่อนนะฟาร์มไปก่อน คือถ้าผมแพ้เนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับผม <laughs> แล้วผมชนะเนี่ยคุณผู้ชมได้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะอัพคลิปที่ผมชนะครับ โถ่เอ้ย เคยได้ยินปะ ชนะได้คลิปอะครับ <laughs> pro player pro player เห็นเขาพูดกันนะครับจริงๆผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก มานี่เลยไวโอเลตรู้สึกว่าบาวดัมนี่จะห่วงเธอมากไปแล้วนะ เอ้ย ไม่เอาหรอกคีล่าจะเอาไวโอเลต <laughs> เฮ้ยคีล่าอยู่ไหน เฮ้ยอะงอ อยากจะบวกเหรอ เดี๋ยวฮะ คีล่านี่สู้เราไม่ได้แล้วนะผม อันนี้สู้เราไม่ได้ละ เรานี่แบบป่าโนหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเล่นไปปกติกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวแพ้มา เดี๋ยวแพ้มาแล้วดูไม่ได้ คือตอนนี้เราเสียป้อมล่างแล้วก็ป้อมกลางไปแต่ว่าคือป้อมเนี่ยมันยังสูสีกันอยู่นะครับ โอเคได้บัฟแดงเขานะครับผมเป็นไงล่ะรู้จักสายลัดอ่ะถอย <laughs> คือตอนเนี้ยคือป้อมอ่ะมันยังสูสีกันอยู่แล้วก็คือจริงๆเกมเนี่ยมันจะดูตึงๆแต่ว่าเกมเราเนี่ยทีมเราเนี่ยตามนิดหน่อยนะครับผม ทีที่ว่าได้ป้อมกลางมาด้วยนะครับคือถ้าเรายังไม่ได้ป้อมกลางเขาเนี่ยคือเขาเดินง่ายมากเลยนะ คือตอนนี้ทีมเรามันก็แจกไม่ใช่น้อยเลยนะ เล่นไปก่อนนะครับผม <laughs> เวเลสโดนอีกแล้วมั้งนะ คือ mage เขาแบบสุดจัดเลยอะ mage เขานี่สุดติ่งจริงๆเลย โหบนโดนอีกแล้วอะ เสียป้อมอะ <laughs> เอาวะนี่มันทีมสายหัวร้อนบ่นี่เจ๊ครับได้ไป1 kill เก็บไป3 kill แล้วครับตามไปด้วย skill นี้ไอ้ kill นี้เป็น4 kill แล้วครับโอ้ โห เอาวะหุยอีบ้านนอก บ้าจริง ก็จะออกแต่ต้นเกม อันนั้นนะบอดัมมันเกินไปแล้วนะ มันเกินไปแล้วนะบางทีอะ สงสัย อยากโดนฆ่าจริงๆเลยเขาคนนี้ฮะ ปล่อยไว้ไม่ได้นะเนี่ยผมไม่ปล่อยนะเนี่ยโอ้ยแล้วมันล็อกผมได้ไงวะ เป็นไงล่ะบาด้ามแตกไปเลยโอ้ย ได้อยู่ไม่เป็นไร สวย เชฟได้ทอยมาพอดี นี่มัน item ยุค 90 นะครับ Omni Arms กับ Broken Spear โอเคไม่เป็นไรครับถึงเราไม่โดนเราก็ขู่เขาได้นะ เอ๊ได้ดิ ได้ดิเดี๋ยว รู้จักก็ Zephys ยิ่ง low ยิ่งถึกอะเขียวไม่แตกด้วย <laughs> Zephys passive ของมันก็คือยิ่งเลือด low ยิ่งแบบ ยิ่งถึกนะครับผม แหมแล้วเคียวไม่แตกอะแต่ว่าเลือดมิดหลอดไปแล้ว สุดติ่งเลยครับ Zephys เขาคนนี้ แต่จริงๆถ้าออกเป็น Soul Reaver เนี่ยอาจจะตายนะ ข้อดีของมันก็คือออกเป็นค้อนแล้วก็ ออกเป็นขวาน <laughs> ออกเป็นขวานแล้วก็มี item อย่างพวก Broken Spear แล้วก็ Omni Arm นะครับมันก็เลยช่วยรีด damage ออกมาได้นะครับ จริงๆถ้าเราเล่นสายยุค 90 ก็จะเป็นสาย Spear of Longinus แล้วก็เป็น Frost Cape อะไรอย่างเงี้ยคือเซตนั่นอ่ะมันถึกจริงครับแม่งถึกมากๆแล้วมันพอมี damage แต่ว่า damage มันขาดครับ เขาก็เลยมาเล่นสไตล์นี้กันมั้ง แล้วแม่งอย่างโหดนะครับผมนี่ไม่ต้องกลับบอกก็ยังแบบเลือด full ได้ ฮัลโหลไวเลตว่าไง เฮ้ยอันนี้ไม่เข้า ไม่เข้าก็มาแล้วนี่ไงล่ะจาก Zephys เปล่า โอ้ เฮ้ยบ้าบอกะละมังบ้ามอคอแตก ดูดเลือด ฮึบมาดิพุ่งมาดิเคียวแตกไปแล้วไม่เป็นไรเคียวได้ก็เกิดละ เขาเอา dark เหรอ คิวก็เอา dark ได้อยู่หรอคนเดียวอ่ะ <laughs> ไปเลยทอ ผมเชื่อใจคิวกอดนะครับผม เนี่ยเป็นไงล่ะปล่อยไปเลย จะตีเสร็จแล้วอ่ะ <laughs> เสร็จปะวะเนี่ยเดี๋ยว เสร็จปะวะเฮ้ยเสร็จดี เสร็จได้เฮ้ยกำ บ้าบอ โอเค เดี๋ยวอะไรฮะเดี๋ยว อุ้ยลูบูมาเห็นใน minimap นะครับ นี่ไงล่ะดีนะเราไม่เดินไปทางนั้นอ่ะอันนี้เรารอดนะครับไวเลสเสีย flicker มาละกิ้งโดนกระแพงด้วย คือ Zephys อ่ะเราไม่ต้องไปห่วง ulti นะครับว่ามันจะโดนหรือไม่โดนนะครับเราใช้ไปเลยเพราะว่ามัน cooldown เร็วอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครที่ใช้ ulti Zephys แล้วแม่น 100% หรอกครับนะเราใช้ไปเลยครับมัน cooldown เร็วอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปเสียดายหรือว่าไม่ต้องไปห่วงนะ โอเคครับ แล้วก็การ combo ของ ulti กับ skill 2ของ Zephys เนี่ยก็คือมันจะเพิ่ม damage เวทมาให้เราด้วยนะก็คือถ้าเรา ulti ปุ๊บเนี่ยแล้วเรา skill 2ไปด้วยเนี่ยเราจะได้ damage เวทมา บวกมาด้วยนั่นเองนะครับ เฮ้ย บาด้าแม่งออกของ sup อะแต่ได้ mage อยู่นะ ไม่ปล่อยอะ อะไรอะซีซีอะตันเก่งนะเราอะ ยังไง ก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยนึกว่าจะรอด ขาดบาด้ามตัวหนึ่งว่ะ นี่เราเก็บไปเท่าไหร่เนี่ยเก็บไป2เองเหรอ เฮ้ย9 kill อ่ะ บอกแล้วอะครับแบบ Zephys สายแบกจริงเลยอะ จีไม่ได้บอกว่าเดีย ไปไหน <laughs> เฮ้ยมันจะดันเข้ามาเนี่ย โอเคตีป้อมเลยนะครับ9 kill อ่ะโอ้แบบไม่ตายด้วยอ่ะ โอ้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย